รู้ทันป้องกันโรคตอนรู้จักและเข้าใจโรคไข้เลือดออก ความน่ากลัวของโรคไข้เลือดออกนั้นอยู่ที่ไหน อันที่จริงแล้วที่คนกลัวยุงนั้นมีสาเหตุมาจากการเกิดโรคไข้เลือดออก เพราะเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าโรคนี้เกิดจากยุงลายเป็นพาหะ นอกจากจะเป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศไทยแล้ว ยังเป็นปัญหาสาธารณสุขทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศในเขตร้อนชื้นไข้เลือดออกเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากยุงลายตัวเมีย บินไปกัดคนที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกโดยเฉพาะช่วงที่มีไข้สูง เชื้อไวรัสเดงกีจะเพิ่มจำนวนในตัวยุงมากขึ้นประมาณ แปดถึงสิบ วัน เชื้อไวรัสเดงกีจะไปที่ผนังกระเพาะและต่อมน้ำลายของยุง เมื่อยุงกัดคนก็จะแพร่เชื้อสู่คน เชื้อจะอยู่ในร่างกายประมาณ สองถึงเจ็ด วัน ในช่วงที่มีไข้ หากยุงกัดคนในช่วงนี้จะได้รับเชื้อไวรัสมาแพร่ให้กับคนอื่น ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นเด็กถึงวัยรุ่น แต่ผู้ใหญ่ก็สามารถเป็นได้เช่นเดียวกัน โรคนี้ระบาดมากในฤดูฝน ยุงลายชอบออกหากินในเวลากลางวันตามบ้านเรือน และโรงเรียน ชอบวางไข่ตามภาชนะที่มีน้ำขัง เช่น ยางรถยนต์ กะลากระป๋อง จานรองคาตู้กับข้าว แต่ไม่ชอบวางไข่ในท่อระบายน้ำ ห้วยหนองคลองบึง อาการของไข้เลือดออกมีได้หลายอย่าง ในเด็กอาจจะมีเพียงอาการไข้และผื่น ผู้ใหญ่อาจจะมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดตัวตามมา ปวดกระบอกตา ปวดกล้ามเนื้อ หากไม่คิดถึงโรคนี้ อาจจะทำให้การรักษาช้า ซึ่งผู้ป่วยอาจจะเสียชีวิตได้ ลักษณะที่สำคัญของไข้เลือดออกคือ ไข้สูงเฉียบพลันประมาณ สองถึงเจ็ด วัน เบื่ออาหาร หน้าแดง ปวดศีรษะ ร่วมกับอาการคลื่นไส้อาเจียน และมีอาการปวดท้องร่วมด้วย บางรายอาจมีจุดเลือดสีแดงขึ้นตามลำตัว แขน ขา อาจมีเลือดกำเดาออก หรือเลือดออกตามไรฟัน และถ่ายอุจจาระดำเนื่องจากเลือดออก และอาจจะทำให้เกิดอาการช็อกได้ ในรายที่ช็อกจะสังเกตได้ในช่วงที่ไข้ลดและผู้ป่วยซึมลง ตัวเย็นหมดสติและอาจเสียชีวิตได้ สำหรับการรักษาไม่มีการรักษาเฉพาะสำหรับโรคไข้เลือดออก มีเพียงประคับประคองอย่างใกล้ชิด โดยการเฝ้าระวังภาวะช็อกและเลือดออก และการให้สารน้ำอย่างเหมาะสม ก็จะทำให้อัตราการเสียชีวิตลดลงต่ำกว่าร้อยละหนึ่ง
คือถ้าพูดง่ายๆนะฮะกรมควบคุมโรคเนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่จะป้องกันไม่ให้พี่น้องประชาชนเจ็บป่วย การป้องกันก็มีตั้งแต่การฉีดวัคซีน การให้ความรู้ชาวบ้าน การให้ยาเพื่อป้องกันหลายเรื่องนะ แล้วก็ถ้า ป่วยแล้วก็ทำให้หายเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดความพิการ ฉะนั้นการเข้าถึงบริการ ต่างๆก็ จะต้องให้ทันการนะฮะก็ถ้าเป็นไข้ ไม่รู้เป็นไข้หวัด ไข้หวัดนก ไข้เลือดออก อาการไข้คล้ายๆกัน ก็ต้องถึงเวลาต้องเข้าหาหมอ ตามความจำเป็น อันนี้ก็คือต้องให้ชาวบ้านเขารู้ก่อนรู้ทันแล้วจะป้องกันได้นะฮะฉะนั้นเราจะทำให้ประชาชนรู้ก่อนรู้ทันก็คือให้ประชาชนได้รับทราบ ผ่านทางสื่อมวลชนหนังสือเอกสารต่างๆ รวมทั้งโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นหน้าที่กรมควบคุมโรคคือ ทำอย่างไรให้ชาวบ้านรู้จัก ป้องกันอย่าให้ป่วย หรือป้องกันอย่าให้พิการหรือตาย อันนี้เป็นหน้าที่ของกรมควบคุมโรคครับ
วิธีที่จะป้องกันและควบคุมไข้เลือดออกที่ดีที่สุดคือ การควบคุมการแพร่กระจายของยุงลาย โดยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เช่น กะลายาง กระป๋อง และหาฝาปิดภาชนะ เช่น โอ่ง ถังน้ำ ส่วนในแหล่งน้ำ เช่น อ่างวัว ถังซีเมนต์ อาจจะเลี้ยงปลาเพื่อกินลูกน้ำ หรือใส่สารเคมีเพื่อฆ่าลูกน้ำ หากเรารู้เท่าทันก็จะพาทุกคนปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกได้